ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับดิวสามเก้าเก้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาสอนทำมันเนี่ยฮะเรือ
ผมสร้างเอง
เรือกระโดดมหาปลัยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ต้นฉบับไว้ใต้คลิปนะครับ อ่า
ผมสร้างเองครับดิวไม่ได้สร้าง
นั่นแหละมันก็เหมือนกันแหละความคิดกู อ่า เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูนะฮะ
มันจะมีแบบย้อนกลับแบบไม่ย้อนกลับนะครับ
มันย้อนกลับ อุ้ย แบตช่างแม่ง
อันนี้แบบย้อนกลับนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้นั่งเลย
อืม
โธ่
อืม
มันย้อนกลับได้เหรอ
ได้ดิ
ได้ตรงไหนอะ
ดูดูดู
เฮ้ย ไหนดูนั่น
ใช
<laughs>
่
อ่ะ โอเคครับ มันเราก็ไม่ต้องสนใจมัน อ่า ส่วนวิธีสร้างนั้นก็เนี่ยฮะ ก็ใช้บล็อกซ้ำนะครับ เอ่อ ต่อขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ให้เรือมัน
อืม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 
ไหลมา มันก็จะเด้งนะฮะ
อืม ดูแบบย้อนกลับอ่ะโอ้โห
ที่ <laughs> ที่จริงไอ้นี่มันต้องสูงกว่านี้นะ อ่า ก็ประมาณ ประมาณแบบเนี้ย แบบไหน ก็ประมาณนี้ อ่า อย่างเงี้ย แล้วก็
ออกจากเรือไม่ได้
ค่อยๆ ค่อยๆลงมานะครับ แล้วก็จะเด้งไป ก็ถือว่าสนุกนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ แค่ดูก็น่าจะรู้แล้วมั้ง ผมคงไม่ต้องสอนหรอกมั้งครับเนี่ย เพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
ขอทดลองใหม่
เพราะฉะนั้นคลิป เอ้ย จะทดลองใหม่อีกรอบเหรอ
ครับถูกถูกแล้ว
อ่าก็ได้ก็ได้ อ่า ขอลองหน่อย
เออเออ
เออจะ
มา
ค่อยๆดิ ค่อยๆ
ออกออกออกก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ จะลอง
ไม่
จะลองไอ้นี่เรือ ไม่ลอง ไปดิ เร็วเร็วเร็ว เร็วดีวะ
อ่า ไปเลยไป่เลยเฟรมไคเซอร์
นี เออเออ
อือหือ
เป็นไงหนุก หนุกไหม
เราทำได้อยากมาดิจ๊ะ
ส่วนอุ๊ยอุ๊ย ทำเอ้ย ทำไมมัน เอ้ย ทำไมเรือลอยได้อะ เฮ้ย อยู่เรือก็ลอยได้อะ
อ๋อเรารู้วิธีแล้ว มันบั๊กไง
บาร์กเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย โอเค โอ้โห ถ้าชอบ
เดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวมานั่ง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับและที่ลืมไม่
ดิวดิวว่าลอยแบบนั้น
และที่ลืมนะกดแชร์ครับเพราะฉะนั้น
เป็นไงครับผมยิงโดนด้วย
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีกัน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่